ที่ตองหนึ่งรีสอร์ทนะครับ ที่ชัยนาท พักที่ห้อง เปียว โอ้ยใหม่มากเลยครับ พื้นเป็นกระเบื้องอย่างงาม เข้าไปดูห้องน้ำหน่อยโอ้โห ห้องน้ำสะอาด เครื่องทำน้ำอุ่นเยี่ยม อะไรเนี่ยเออ ชักโครกครบ มีโต๊ะวางให้เรียบร้อยเลยนะครับ ที่นอนทีวี ตู้เย็นเครื่องทำน้ำอุ่น อ้าววันนี้คู่นอนของคนเดิมสวัสดีครับเป็นไงห้องนี้มีอะไรติไหม
ไม่มีใหม่เอี่ยมใหม่เอี่ยมอ่อง
ไม่เอี่ยมหอม มองไปนี่เจอทุ่งนาเลยครับเนี่ย เฮ้ยดูดิโอ้ยสวยมากมุมนี้ โอ้โห เป็นสามเตียงนะครับเป็นสามเตียงหัวนอนมีไฟแยกให้ต่างหากปลั๊กหัวนอนมีเท่มากชอบนอนได้สามคนนะครับ สุดยอด หมดแล้ววันนี้เราไม่มีรีวิวอะไรกันมากมาย ไม่ เรียบง่ายสะอาด
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทาง